สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับสมุนไพรเฉียงพร้านางแอ หรือ Carallia brachiata เชื่อว่าหลายๆคนคงจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ เฉียงพร้านางแอ มีชื่อวิทยาศาสตร์ Carallia brachiata อยู่วงศ์ Rhizophoraceae ชื่อสามัญคือ Freshwater Mangrove Tree ชื่ออื่นๆนะคะ เช่น สีฟันนางแอ ทางภาคเหนือ ส้มป้อง ทางเชียงใหม่ โอ่งนั่ง ทางอุตรดิตถ์ องคต ทางลำปาง สันพร้านางแอ ทางภาคกลาง ร่มคมกวาน ทางกรุงเทพมหานคร สีฟัน ทางภาคใต้ หรือเขียงพร้านางแอ ทางชุมพรค่ะ เฉียงพร้านางแอ เป็นไม้ยืนต้นค่ะ มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูง 25-30 เมตร ไม่ผลัดใบ ลำต้นตั้งตรง เรือนยอดทรงพุ่ม รูปกรวยกว้างทึบ มีเปลือกสีน้ำตาลอมแดงถึงน้ำตาลอมเทา มีผิวเรียบ มีรูอากาศจำนวนมาก หรืออาจจะพบเปลือกต้นหนา แตกเป็นร่องลึกตามยาวได้ อาจพบลักษณะคล้ายรากค้ำจุนแบบพร็อพรูทเป็นเส้นยาว หรือออกเป็นกระจุกตามลำต้นหรือส่วนโคนต้นค่ะ ในส่วนของใบนะคะ เป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามสลับตั้งฉาก รูปวงรี แกมรูปขอบขนาน กว้าง 4-7 เซนติเมตร ยาว 7-10 เซนติเมตรค่ะ หลังใบมีสีเขียวเข้ม เป็นมันหนา ท้องใบจะมีสีอ่อนกว่า และมีจุดสีดำกระจาย ปลายใบมนมีติ่งเล็ก ฐานใบสอบแหลม ขอบใบเรียบเป็นคลื่น มีหูใบหุ้มยอดอ่อน เมื่อร่วงจะเห็นรอยแผล บริเวณข้อพองเล็กน้อย แผ่นใบเกลี้ยง หนา และเหนียว ก้านใบยาว 0.4 ถึง 1 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ดอกนะคะ ดอกช่อแยกแขนง ออกที่ซอกใบหรือปลายกิ่ง แตกแขนงเป็น4กิ่ง ดอกย่อยจำนวนมากขนาดเล็ก มักเรียงตัวแน่นเป็นช่อกลม ไม่มีก้านดอกย่อย กลีบดอก5กลีบ กลีบดอกมีขนาดเล็ก รูปร่างเป็นแผ่นกลม สีเขียวอมเหลือง เกสรเพศผู้จะมี 10-16 อัน กลีบเลี้ยงมี5กลีบ เชื่อมติดกันเป็นรูประฆัง รูปร่างเกือบเป็นแผ่นตรง ดังรูปเลยค่ะ ในส่วนของผลค่ะ ผลสดแบบมีเนื้อ รูปทรงกลม ขนาดเล็ก ออกเป็นกระจุก เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร มีกลีบเลี้ยงด้านบนคล้ายมงกุฎ ผิวผลเป็นมัน มีเนื้อบางสีเขียวห่อหุ้ม ผลแก่จะมีสีส้มปนแดง ดังภาพค่ะ มาต่อกันที่เมล็ดนะคะ เมล็ด รูปไต สีน้ำตาลเข้มหรือดำ มีเยื่อหนาสีส้ม สามารถรับประทานได้ ออกดอกและติดผล ราวเดือนเมษายนถึงสิงหาคม พบตามป่าเต็งรังและป่าดิบแล้ง ข้อมูลทั่วไป ในประเทศไทยจะพบเกือบทุกภาค ส่วนในต่างประเทศพบที่มาดากัสการ์ อินเดีย จีน และหมู่เกาะโซโลมอนค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าเฉียงพร้านางแอจะมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในเขตร้อนของทวีปแอฟริกา บริเวณเกาะมาดากัสการ์ แล้วจึงมีการแพร่กระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนใกล้เคียงค่ะ ต่อมาส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยานะคะ เฉียงพร้านางแอจะใช้ส่วนเปลือกต้นและลำต้นค่ะ โดยเปลือกต้นจะมีรสฝาดเย็น แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ขับเสมหะและโลหิต ปิดธาตุ ช่วยสมานแผล แก้บิด แก้พิษผิดสำแดง ต้มกับน้ำอาบจะช่วยแก้ไข้ตัวร้อนได้ ส่วนลำต้นมีฤทธิ์แก้ไข้ บำรุงร่างกาย และช่วยเจริญอาหารสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรค่ะ สำหรับตำรับยาพื้นบ้านที่มีส่วนผสมของเฉียงพร้านางแอ ยาพื้นบ้านอีสาน จะใช้ส่วนลำต้น เปลือกต้น และแก่นค่ะ โดยลำต้นนำมาฝนกินกับน้ำไว้กินแก้ไข้ ต้มกับน้ำดื่มเพื่อบำรุงร่างกาย เป็นยาเจริญอาหารสำหรับสตรีหลังคลอด ใช้เนื้อไม้ผสมลำต้นแคดหรือเปลือกต้นตับเต่า ต้มกับน้ำดื่มจะแก้พิษผิดสำแดงได้ คือการกินอาหารแสลงกับช่วงที่เป็นไข้ จะทำให้โรคกำเริบและอาจมีอาการท้องเสีย เปลือกต้นจะต้มกับน้ำอาบเพื่อรักษาไข้ตัวร้อน แก่นช่วยขับลมและระบายความร้อนค่ะ นอกจากนี้เฉียงพร้านางแอยังมีตำรับยาแผนโบราณ ซึ่งปรากฏในคัมภีร์ยาโบราณ ตามตารางดังภาพค่ะ โดยจะปรากฏในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ยาแก้หนังพิการ ใช้เปลือกในการแก้หนังพิการค่ะ และปรากฏในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกา เป็นยามหาไวยเวก ใช้เปลือกในการแก้ปากทวารเบาเปื่อย และเป็นยาแก้ให้ทรวงหด โดยใช้เปลือก สรรพคุณคือแก้ให้ทรวงหดค่ะ มาต่อกันที่การเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวค่ะ เฉียงพร้านางแอขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ด โดยเมล็ดที่ได้ควรจะเก็บจากต้นทันที โดยทำการล้างเอาเนื้อที่ฉ่ำน้ำออกก่อน ห้ามนำไปผึ่งแดด หากจำเป็นต้องขนส่งไประยะทางไกลๆ ก็ควรที่จะใส่ภาชนะที่โปร่ง มีอากาศถ่ายเทดี การเก็บเมล็ดควรเฝ้าสังเกตช่วงเวลาให้ดี เพราะเฉียงพร้านางแอเป็นพืชที่ติดผลจำนวนมากเกือบทุกปี แล้วสุกร่วงหล่นใต้ต้นพร้อมกันในช่วงเวลาสั้นๆ เฉียงพร้านางแอสามารถเพาะปลูกในดินทุกชนิดได้ มีความต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดปานกลางถึงแดดจัด ออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ค่ะ มาต่อกันที่องค์ประกอบทางเคมีนะคะ สารตัวแรก เป็นกลุ่มของสารเมกาสติกเมนไดไกลโคไซด์ค่ะ ซึ่งจะมีโครงสร้างดังเคมีทางรูปด้านซ้ายนะคะ สารตัวที่ 2 เป็นสารในกลุ่มแอลคาลอยด์ชื่อว่าไฮโกไลด์ค่ะ จะอยู่ทางภาพตรงกลางนะคะ ส่วนสารตัวที่ 3 ก็เป็นสารในกลุ่มแอลคาลอยด์เช่นกันค่ะ ชื่อซูโดไฮโกไลด์อยู่ภาพทางขวามือนะคะ ซึ่งสารทั้ง 3 ชนิดนี้พบได้จากส่วนใบของเฉียงพร้านางแอนั่นเองค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยา เฉียงพร้านางแอมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาดังนี้ค่ะ เริ่มจากฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย จากงานวิจัยเรื่อง Comparative Assessment on Antibacterial Activity of Bark of Carallia brachiata Prepared in Single and Gradient Extraction Methods พบว่าเปลือกของเฉียงพร้านางแอได้รับการประเมินว่ามีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียในการสกัดแบบไล่ระดับ และการสกัดเดี่ยว โดยใช้เอทานอล 95% ซึ่งการสกัดแบบไล่ระดับนะคะ จะดำเนินการโดยใช้ปิโตรเลียมอีเทอร์ อะซิโตน เอทานอล และน้ำ เป็นตัวทำละลายในการแยกระดับของขั้วที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียในทั้งสองวิธี คือการสกัดแบบไล่ระดับและการสกัดเดี่ยว โดยทดสอบฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย กับแบคทีเรียก่อโรค 10 สายพันธุ์ จะพบว่าฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียถูกตรวจพบในระดับสูงสุดในสารสกัดอะซิโตนที่เตรียมในลักษณะไล่ระดับ โดยสารสกัดอะซิโตนจากเปลือกจะมีค่าความเข้มข้นในการยับยั้งขั้นต่ำหรือ MIC และความเข้มข้นในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียขั้นต่ำหรือ MBC เท่ากับ 12.5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และ 25 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรตามลำดับ ซึ่งจากการตรวจสอบดังกล่าวนะคะ แสดงให้เห็นว่าวิธีการสกัดแบบไล่ระดับสามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการสกัดเดี่ยวในเอทานอล 95% ค่ะ ต่อมาจะพูดถึงฤทธิ์ต้านการสร้างไขมันหรือ Adipogenesis จากงานวิจัยเรื่อง Inhibitory Effect of Carallia brachiata Extract Toward Re-regulation of Adipogenesis Pathways in 3T3L1 Cells พบว่าสารสกัดเอทานอลของลำต้นเฉียงพร้านางแอ จะมีฤทธิ์ในการต้านการเกิด Adipogenesis ได้ดีกว่าส่วนใบ โดยการยับยั้งการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับ Adipogenesis นอกจากนี้ การยับยั้งการสะสมของไขมัน สามารถลดความเสี่ยงต่อการดื้อต่ออินซูลินได้ค่ะ
ฤทธิ์ในการรักษาแผลนะคะ ทำการศึกษาโดยการสกัดสารจากเปลือกต้นเฉียงพร้านางแอ ด้วยปิโตรเลียมอีเทอร์ เอทิลอะซิเตต และเมทานอล เพื่อทดสอบฤทธิ์ในการรักษาแผลค่ะ พบว่าสารสกัดชั้นเอทิลอะซิเตตและเมทานอลนะคะ มีฤทธิ์ในการรักษาแผลในหนูทดลองอย่างมีนัยสำคัญ และจากการตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีเบื้องต้น พบว่าสารสกัดนะคะประกอบด้วยสารหลายกลุ่ม เช่น สารกลุ่มเทอร์ปีนอยด์ สเตียรอล ฟีนอล และแทนนินค่ะ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์แซนทีนออกซิเดสนะคะ ได้ทำการศึกษาโดยการแยกสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ DPPH จากสารสกัดชั้นไดคลอโรมีเทน และชั้นเอทิลอะซิเตตจากเปลือกต้นเฉียงพร้านางแอค่ะ พบสารกลุ่มโปรแอนโทไซยานินได้แก่ คาร์โรลิดิน และมาฮัวมิน นอกจากนั้นยังพบสารฟีนอลิกชนิดพาราไฮดรอกซีเบนโซอิกแอซิดอีกด้วยค่ะ สารแคโรลิดินนะคะ แสดงฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ DPPH ที่ IC50 102 ไมโครโมลาร์ และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์แรดิคัลที่ 1.47 ไมโครโมลาร์ค่ะ ส่วนสารมาฮัวมินนะคะ แสดงฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ IC50 182 ไมโครโมลาร์ และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์ที่ IC50 9.47 ไมโครโมลาร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ แคโรลิดินและมาฮัวมินค่ะ ยังมีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของแซนทีนออกซิเดสที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกรดยูริกที่ IC50 12.9 และ 16.0 ไมโครโมลาร์ตามลำดับค่ะ การศึกษาความเป็นพิษนะคะ มีการศึกษาวิจัยทางพิษวิทยาในส่วนของเปลือกต้นของเฉียงพร้านางแอ โดยทำการกรอกสารสกัดทางปาก และฉีดเข้าใต้ผิวหนังแก่หนูถีบจักรในปริมาณ 10 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ปรากฏว่าไม่พบความเป็นพิษเฉียบพลันแต่อย่างใดค่ะ ข้อบ่งใช้ขนาดและวิธีใช้นะคะ ใช้เปลือกต้นต้มกับน้ำดื่ม ใช้แก้ไข้ตัวร้อน แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอ ช่วยขับเสมหะและแก้บิดค่ะ ข้อควรระวังในการใช้นะคะ เฉียงพร้านางแอ เป็นสมุนไพรสำหรับบำบัดรักษาโรคต่างๆ ควรระมัดระวังในการใช้เช่นเดียวกับสมุนไพรชนิดอื่นๆค่ะ โดยการใช้ในขนาดที่พอเหมาะที่ระบุไว้ในตำรายานั้นๆ ไม่ควรใช้ในปริมาณที่มากหรือใช้ต่อเนื่องกันนานจนเกินไป เพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ สำหรับเด็กสตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมถึงผู้ที่ต้องรับประทานยาต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ก่อนจะใช้เฉียงพร้านางแอเป็นสมุนไพรสำหรับบำบัดรักษาโรค ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอค่ะ การควบคุมคุณภาพนะคะ จากงานวิจัยเรื่อง Preliminary Phytochemical and Physiochemical Evaluation of Carallia brachiata Leaf พบว่ามีวิธีตรวจสอบควบคุมคุณภาพได้หลายวิธีค่ะ ได้แก่ Organoleptic Evaluation Physiochemical Analysis Phytochemical Screening Fluorescence Analysis และ Thin Layer Chromatographic Analysis ค่ะ วิจารณ์และสรุปนะคะ เฉียงพร้านางแอ มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Carallia brachiata วงไรโซฟอราซีค่ะ พบในประเทศไทยเกือบทุกภาค ในต่างประเทศนะคะ พบที่มาดากัสการ์ อินเดีย จีน และหมู่เกาะโซโลมอน ส่วนที่ใช้คือเปลือกต้นและลำต้น มีฤทธิ์แก้ไข้บำรุงร่างกาย แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอ ช่วยขับเสมหะและแก้บิดค่ะ ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์ยาโบราณ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ด โดยองค์ประกอบทางเคมีนะคะ จะพบสารกลุ่มอัลคาลอยด์ประเภทไพโรลิดีนอัลคาลอยด์และเมกาสติกมีนไดไกลโคไซด์จากใบของเฉียงพร้านางแอค่ะ มีการศึกษาทางเภสัชวิทยา ฤทธิ์ของเฉียงพร้านางแอนะคะ ได้แก่ ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ฤทธิ์ต้านการสร้างไขมัน ฤทธิ์รักษาแผล และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์แซนทีนออกซิเดสค่ะ ซึ่งยังไม่พบการศึกษาทางคลินิก และไม่พบความเป็นพิษเฉียบพลันแต่อย่างใดค่ะ ในการใช้เฉียงพร้านางแอนะคะ ควรใช้ในขนาดที่พอเหมาะที่ระบุไว้ในตำรายานั้นๆ ไม่ควรใช้ในปริมาณที่มาก หรือใช้ต่อเนื่องกันนานจนเกินไป เพราะอาจส่งผลต่อสุขภาพได้สำหรับเด็กสตรีมีครรภ์ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมถึงผู้ที่รับประทานยาต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ก่อนจะใช้เฉียงพร้านางแอเป็นสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรค ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอค่ะ และการควบคุมคุณภาพนะคะ สามารถทำได้หลายวิธี ได้แก่ Organoleptic Evaluation Physiochemical Analysis Phytochemical Screening Fluorescence Analysis และ Thin Layer Chromatographic Analysis ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ